I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character Gundam วันนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวของ Gundam Pixy Series กันนะครับผม โดยตัวของ Gundam Pixy เนี่ย เรียกว่าประวัติแม่งค่อนข้างที่จะคลุมเครือโคตรๆเลย ก็คิดอยู่ว่าทีมงานมึงจะมาเสริมให้ไหม ซึ่งในตัวของภาค Code Fairy เนี่ย ก็ได้มีการปรากฏตัวของ Pixie ขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วมันทำให้งงขึ้นไปอีก อ้าวเพื่ออะไรวะเนี่ย แหมแหม ยู ซี เอ็น เอ จะแก้ไหมเนี่ย ยู ซี เอ็น เอ มันชอบแก้ประวัติอยู่แล้วนะครับผม ก็หวังว่าถ้า ยู ซี เอ็น เอ ทำเนื้อเรื่องในส่วนของ Pixie ด้วยจะดีใจอยู่พอสมควร โอเค วันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวของ Pixie Gundam กันนะครับผม เอาเท่าที่มันมีนะครับผม โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า Gundam Pixy Series นั้นเป็นกันดั้มในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า จี โฟร์ โดยตัวโปรเจกต์ จี โฟร์ เนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ที่พัฒนา Mobile Suit Gundam อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด Series ที่นอกเหนือจากเครื่องหลักทั้งหมดนั่นเองครับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด Series เนี่ยจะมีเครื่องหลักอยู่ทั้งหมดก็คือ แปด ตัว แต่ว่าสร้างในช่วงสงคราม หนึ่ง ปีเสร็จเนี่ยจะมีจำนวนทั้งหมดเพียงแค่ หก ตัวเท่านั้น ในส่วนโปรเจกต์ จี โฟร์ นั้นจะเป็นการสร้างนอกเหนือพวกนี้ครับ ยกตัวอย่างก็คือ Alex Heavy Gunner พวกนี้นั่นเองที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเครื่องหลักทั้งหมด หก เครื่องที่ได้มีการสร้างเสร็จในช่วงสงคราม หนึ่ง ปี Pixie ก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์นั้นครับ Alex เนี่ยจะเป็นเครื่องที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้อามูโร่ที่เป็น New Type ขับแล้วก็ใช้งานบนอวกาศเป็นหลัก ในส่วนของตัว Pixie เนี่ยจะเป็นเครื่องที่สร้างขึ้นมาให้อามูโร่ขับเหมือนกัน แต่ว่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานบนโลกเป็นหลักนั่นเองครับ Pixie ที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นในตัวของเนื้อเรื่องจะมีจำนวนทั้งหมด สาม เครื่องด้วยกัน ก็จะเป็น Unit หนึ่ง Unit สอง และก็ Unit สาม นั่นเองครับ ในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยได้มีการปรากฏตัวขึ้นมาอย่างชัดเจนเพียงแค่ตัวของ Unit สอง อย่างเดียวเท่านั้น หรือว่าเครื่องหมายเลขสองนั่นเองครับ ภาค Missing Link ภาค Code Fairy พวกนี้เนี่ยไม่ได้ยืนยันว่า Pixie ที่ปรากฏตัวนั้นเป็นเครื่องที่เท่าไหร่นะครับ จึงได้บอกว่าประวัติของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะคลุมเครืออยู่พอสมควร อันดับแรกเราก็จะขอพูดถึงเครื่องหมายเลขหนึ่งกันก่อนเลยก็คือ Unit หนึ่ง Unit หนึ่งเนี่ยในตัวของเนื้อเรื่องนั้นได้บอกว่าถูกสร้างเสร็จ และจะถูกส่งไปที่ฐานทัพเบลฟัสครับ ฐานทัพเบลฟัสนะครับจำไว้ในส่วนนี้ ต่อไปคือเครื่องหมายเลขสอง เครื่องหมายเลขสองนั้นถูกสร้างและจะถูกส่งไปที่ยานไวเบสโดยจะให้อามูโร่ขับ ซึ่งจะให้อามูโร่ใช้งานในการต่อสู้ปฏิบัติการโอเดซ่านั่นเอง ต่อมาก็คือเครื่องหมายเลขสาม เครื่องหมายเลขสามนั้นจะถูกส่งไปที่ฐานทัพแอฟริกานะครับ นี่คือตัวโปรเจกต์ที่ทางสหพันธ์นั้นได้มีการวางแผนเอาไว้ว่าพิกซี่แต่ละเครื่องเนี่ยจะถูกส่งไปยังสถานที่ที่แตกต่างกัน แต่ว่าตัวที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนจะมีเพียงแค่เครื่องหมายเลขสองเท่านั้น เราก็จะขอพูดถึงเครื่องหมายเลขสองก่อนเลย ในเกมภาค Cross Dimension นั้นกันดั้มพิกซี่จะถูกส่งไปที่ยานไวเบสเพื่อให้อามูโร่ขับ ในระหว่างทางที่กำลังขนส่งพิกซี่อยู่นั้นกลับถูกโจมตีโดยกองทัพซีออนกองทัพหนึ่งก็คือกองทัพที่ชื่อว่าวูฟกรา นำโดยเฮนรี่โบเน่นักบินของ อีฟีสครับ ในตอนนั้นเนี่ยคนอื่นหนีไปหมดเลยครับผมเหลือเพียงแค่หนึ่งในผู้ขนส่งก็คือบล็อกคลายซึ่งบล็อกคลายเขาเป็นนักบินอยู่แล้ว จึงจำใจจะต้องขับตัวของกันดั้มพิกซี่เพื่อต่อสู้และเอาตัวรอดจากศึกครั้งนี้ เพราะไม่มีใครอยู่ช่วยเขาเลยครับ เขาได้ต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งกับกองทัพของซีออน และได้ต่อสู้กันกับอีฟีสด้วยในส่วนของผลการต่อสู้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ player ที่เล่นเกมนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเกมแล้วมันจะมีฉากจบอยู่ สอง ฉากด้วยกันครับ โดยฉากจบ สอง ฉากเนี่ยจะแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ผลลัพธ์ก็จะเหมือนกัน ฉากจบแรกบล็อกไคจะชนะแล้วได้ช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งจะเป็นนักบินของกองทัพซีออนครับ ก็คือซากิกราแฮมนั่นเอง อันนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นฉากจบ good end ก็ได้เพราะว่าได้หญิงมาคนหนึ่งก็น่าจะเป็นนางเอกนั่นเองครับ ในจุดนี้เนี่ยตัวของพระเอกหรือว่าบล็อกไคเนี่ยเจ้าตัวเป็นนักบินของกองทัพสหพันธ์ก็จริง แต่ว่าเจ้าตัวไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะครับ การต่อสู้เนี่ยเป็นเพียงแค่สงครามเท่านั้นพอจบสงครามจะทำอะไรก็ได้นั่นเอง ซากิที่เป็นลูกน้องของเฮนรี่ที่เข้ามาโจมตีบล็อกคายเนี่ยพอจบการต่อสู้บล็อกคายก็ไม่ได้สนใจก็ช่วยเหลือเธอนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นฉากจบ good ending ที่ได้หญิงไปคนหนึ่งต่อมาก็คืออีกฉากจบหนึ่งบล็อกคายนั้นจะกำจัดศัตรูทั้งหมดจนเหลือรอดเพียงแค่คนเดียวครับแล้วก็จะอุทานออกมาบอกว่าการต่อสู้นี้แม่งช่างไร้ประโยชน์ไร้ความหมายมากเลยคือเจ้าตัวไม่ได้กะจะฆ่าอยู่แล้ว แต่ว่าอีกฉากจบหนึ่งคือฆ่าทั้งหมดนั่นเอง ก็จะเป็นฉากจบ bad ending ก็ได้ ถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะชนะก็ตาม แต่ว่าก็ฆ่าทุกคนทิ้งอยู่ดี รวมไปถึงซากิด้วยนั่นเองครับสังงั้นเออเรียกว่าไม่ได้หญิงนั่นเองอะนะในจุดนี้ แล้วก็ผลลัพธ์ของการต่อสู้เนี่ยจะมีเหมือนกันในส่วนของตัวกันดั้มพิกซี่ก็คือทั้งสองฉากนี้พิกซี่กันดั้มจะถูกทิ้งไว้จากการต่อสู้ครั้งนี้ครับก็คือพระเอกกูไม่ได้เอาไปใช้งานต่อนั่นเองจะถูกทิ้งไว้อย่างนั้น ต่อมาจะเป็นพิกซี่ของหน่วยสเลฟเรนครับพิกซี่ของหน่วยสเลฟเรนเนี่ยเรียกว่าประวัติคลุมเครือโคตรๆเลยครับผมเนื่องจากว่าตัวของมันเนี่ยก็มีหลากหลายเวอร์ชั่นเหมือนกันเวอร์ชั่นมังงะเวอร์ชั่นเกมก็จะเล่าแตกต่างกันออกไปในส่วนของที่มา ซึ่งตัวของพิกซี่หน่วยสเลฟเรนเนี่ยไม่ได้มีการระบุเลยว่าเป็นเครื่องที่เท่าไหร่นะครับมันจะมีการเล่าถึงพิกซี่ของหน่วยสเลฟเรนเนี่ยอยู่ทั้งหมด สอง แบบด้วยกันครับผมแบบแรกก็คือเครื่องของหน่วยสเลฟเรนนั้นคือพิกซี่หมายเลขหนึ่งซึ่งได้มีการปลอมแปลงข้อมูลและถูกส่งให้กับหน่วยสเลฟเรนโดยคนที่ปลอมแปลงข้อมูลก็คือดอริสแบนนั่นเองเป็นคนที่ปลอมแปลงข้อมูลและแอบส่งเครื่องหมายเลขหนึ่งให้กับหน่วยสเลฟเรนครับเดิมทีแล้วเครื่องหมายเลขหนึ่งจำเป็นจะต้องถูกส่งไปที่ฐานทัพเรลฟัสใช่ไหมครับแต่ว่ากลับถูกปลอมแปลงข้อมูลโดยบอกว่าถูกขโมยไปแล้วก็แอบส่งเครื่องนี้ให้กับหน่วยสเลฟเรนนั่นเอง ต่อมาคือรูปแบบที่สอง รูปแบบที่สองเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับตัวของบล็อกคายหรือว่าพิกซี่หมายเลขสองนั่นเอง โดยในตอนจบของบล็อกคายเนี่ยพิกซี่จะถูกทิ้งไว้อย่างนั้นใช่ไหมครับ แล้วตอนที่พิกซี่ถูกทิ้งไว้เนี่ยมันจะมีฉากที่มียานครับผม ยานขนส่งของกองทัพสหพันธ์เนี่ยได้มีการเก็บกู้พิกซี่เครื่องนั้นมา จึงมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันว่าพิกซี่ของหน่วย Slave Reign นั้นคือพิกซี่เครื่องหมายเลขสองของบล็อกคายที่ไปเปลี่ยนสีมานั่นเองครับ ถึงได้บอกว่าประวัติมันคลุมเครือไง เนื้อเรื่องแม่งไม่ได้บอกเลยด้วยซ้ำนะครับผมว่าตัวของพิกซี่ของหน่วย Slave Reign เนี่ยเป็นเครื่องที่เท่าไหร่กันแน่ ถ้าเอาตามตัวของเนื้อเรื่องแล้วก็จะมีโอกาสเป็นเครื่องหมายเลขหนึ่งและก็เครื่องหมายเลขสองนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นบทของพิกซี่อีกบทหนึ่งโดยจะเป็นพิกซี่ที่มีการปรากฏตัวขึ้นมาในเวอร์ชั่นมังงะที่ชื่อว่า วี อาร์ Federation Hooligan บทนี้จะเป็นการพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งที่มีชื่อว่ากอเตสตัวร้ายนะครับ กอเตสเนี่ยได้สูญเสีย mobile suit ของตัวเองไปในการต่อสู้กับพวกกลุ่มของพระเอก แล้วทางสหพันธ์เนี่ยได้มีการส่งพิกซี่เครื่องหนึ่งมาให้ โดยพิกซี่เครื่องนี้นั้นก็ไม่ได้บอกเหมือนกันว่าเป็นพิกซี่เครื่องที่เท่าไหร่ แต่มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นพิกซี่หมายเลขสามนะครับ ในจุดนี้เราขอเก็บไว้ก่อน ต่อมาจะเป็นการปรากฏตัวครั้งล่าสุดของพิกซี่ก็คือในเวอร์ชั่นเกมภาค Code Fairy นั่นเอง ในเวอร์ชั่นเกมภาค Code Fairy เนี่ยได้มีการปรากฏตัวของพิกซี่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยพิกซี่ที่ได้มีการปรากฏตัวมานี้เป็นพิกซี่เครื่องสีขาวล้วนครับ พิกซี่เครื่องนี้ก็ไม่ได้บอกเหมือนกันว่าเป็นเครื่องหมายเลขหนึ่ง สอง หรือสาม นักบินที่ขับเครื่องนี้ก็คือลิลิธโดยจะเป็นศัตรูของนางเอกภาค Code Fairy นั่นเองครับ ในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยได้มีการบอกว่าพิกซี่สีขาวเนี่ยเป็นเครื่องที่ปรับแต่งครั้งแรกครับ มีโอกาสเป็นไปได้อยู่สองอย่างก็คือพิกซี่เครื่องนี้เป็นเครื่องหมายเลขหนึ่ง อย่างที่สองพิกซี่เครื่องนี้เป็น prototype ครับ แต่พิกซี่ไม่ได้บอกว่าตัวเองมี prototype อยู่เลยนะครับ ก็จะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือเป็นเครื่องหมายเลขหนึ่งนั่นเอง แล้วนี่ก็คือการปรากฏตัวทั้งหมดของพิกซี่ในตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาทุกอย่างมาเรียบเรียงกันแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่คนจะตีความ แต่สำหรับพี่เนี่ยจะตีความว่าลิลิธเนี่ยเป็นเครื่องหมายเลขหนึ่งไปเลย เครื่องหมายเลขสองก็คือของหน่วย Slave Reign และเครื่องหมายเลขสามก็คือเครื่องของกอเตสนั่นเอง ถ้ามองแบบนี้เนี่ยมันจะครบสามเครื่องพอดีเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่ามองแบบขั้นสุดมากระดับ advance กูต้องมโนหนักหน่วงเอาไว้ก่อนเลยเนี่ย กลายเป็นว่าเครื่องของลิลิธเป็น prototype แบบนี้ แล้วก็ Slave Reign หนึ่งหรือสองกูก็ไม่รู้ แล้วก็มาเป็นเครื่องของกอเตสหนึ่งหรือสองกูก็ไม่รู้อีก มันจะดูแบบมั่วซั่วไปหมดเลยนะ เนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้มีการทำต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าบทของ ยู ซี เอ็น แปด เนี่ยทำต่อให้ก็ดี แต่ดูสภาพแล้วคงไม่ทำอะนะ เพราะช่วงนี้แม่งขึ้นมูลซะเต็มเหนียวเลยนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าเอาแบบง่ายที่สุดแล้วเอาตามที่พี่บอกเลยอะลิลิธหนึ่ง Slave Reign สอง กอเตสสาม แค่นั้นจบข่าวทันทีครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของตัว Gundam Pixie กันบ้าง Gundam Pixie เนี่ยเป็นเครื่องที่ออกแบบมาเพื่อให้นักบินที่ขับเก่งๆ อย่างเช่นอัมโรเป็นต้น ซึ่งคือเครื่องของพวกระดับ S Pilot แล้วก็ New Type นั่นเองครับ โดยจะออกแบบมาเพื่อใช้งานบนโลกตามที่บอกไว้ โดยจะเน้นความเร็วและการต่อสู้ระยะประชิดเป็นหลัก เครื่องนี้จะมีความเร็วสูงมากครับ แต่ในเนื้อเรื่องไม่ได้บอกว่าเร็วเท่าไหร่ บอกเพียงแค่ว่าเร็วกว่าเครื่องของอามูโร่ก็แล้วกัน แล้วก็เรื่อง coating ที่ว่าอามูโร่มันบอกว่ามันหน่วงๆตอนที่มันขับ อาร์ เอส เจ็ดแปด สอง เนี่ย ในจุดนี้จะไม่มีนะครับ ก็นะ ถ้าพูดถึงโปรเจกต์ จี โฟร์ แล้วมันมาหลังจากโปรเจกต์ จี ทรี นะครับ ก็แปลว่าเครื่องนี้เนี่ยน่าจะมีความเร็วสูงกว่าตัว จี ที มากอย่างแน่นอน ในเรื่องของการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ย เครื่องนี้จะมีการติดตั้งตัวของ Beam Dagger ซึ่งจะเป็นมีดสั้นทั้งหมด สอง เล่มเอาไว้ด้วยกัน ก็จะเป็นอาวุธหลักชิ้นเดียวของเจ้าตัวนะครับ ในส่วนของอาวุธปืนเนี่ยจะเป็นอาวุธปืนธรรมดาที่ไม่ใช่ beam แล้วก็จะมี Vulcan ที่ตั้งไว้ที่ส่วนหัวของ Mobile Suit ครับผม อาวุธที่ไม่ได้ใช้งาน beam เนี่ยเนื่องจากว่าก็ตาม step เดียวกันกับพวก Mobile Suit อื่นๆ ในช่วงสงครามหนึ่งปีที่ไม่ได้ใช้ beam ครับ พลังงานล้วนๆเลย แล้วก็ต่อมาจะเป็นในเรื่องของตัวเกราะ Mobile Suit เนื่องจากว่า Mobile Suit เนี่ยจะเน้นความเร็วเป็นหลักเลย กลายเป็นว่าตัวของเกราะเนี่ยจะจะต้องทำให้บางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถึงแม้ว่าตัวของกันดั้มพิกซี่เนี่ยจะเป็นการใช้วัสดุลูน่าไทเทเนียมซึ่งก็จะเหมือนกับกันดั้มตัวอื่นๆแต่ว่าตัวของเกราะเนี่ยจะถูกทำให้บางที่สุด และน้ำหนักเบาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เครื่องนี้จึงคล้ายคลึงกับพวกเคฟเฟอร์ที่ตัวบางอยู่แล้วโดนนิดโดนหน่อยจะตายให้ได้นั่นเองครับผม กลายเป็นว่าตัวของพิกซี่เนี่ยจะมีดีที่ความเร็วอย่างเดียวล้วนๆ แล้วก็ต่อสู้ระยะประชิดเป็นหลักเลยนะครับพิกซี่ตามที่บอกว่าเป็นเครื่องที่ใช้งานบนโลกเป็นหลัก เครื่องนี้จะไม่สามารถที่จะขึ้นอวกาศได้นะครับผมเนื่องจากว่าได้มีการดัดแปลงในส่วนของตัว thruster ให้เป็น thruster สำหรับใช้งานบนโลกอย่างเดียวเท่านั้น เครื่องนี้จึงไม่สามารถที่จะใช้งานบนอวกาศได้อีกด้วย ต่อมาเนี่ยจะเป็นในเวอร์ชั่นของลิลิธครับ เวอร์ชั่นของลิลิธเนี่ยได้มีการปรับแต่งแยกส่วนออกมาจากตัวของพิกซี่ตัวอื่นๆพิกซี่ของบ็อกของสเลฟเรนของกอเตสเนี่ยจะมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือระบบ ตัวของพิกซี่เนี่ยจะมีระบบหนึ่งที่เรียกว่า Beam Stealth Code ครับ โดยตัวของ Beam Stealth Code ก็คือระบบ stealth หรือว่าระบบหลบเรดาร์นั่นเอง ความสามารถนี้เนี่ยจะได้ใช้งานในตัวของเกม จี บี โอ แต่ในส่วนของเนื้อเรื่องนั้นไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ในตัวของลิลิธเนี่ยจะไม่ได้มีระบบ Beam Stealth Code นะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องที่ลิลิธขับเนี่ยเป็นเครื่องหมายเลขหนึ่งจริงๆ มันก็จะสมเหตุสมผลในจุดนี้นะครับ เพราะบอกว่าเป็นเครื่องที่ปรับแต่งครั้งแรกใช่ไหมก็แปลว่าไม่น่าจะได้มีการทำนู่นทำนี่หรือว่าการใส่ระบบลงไป ในส่วนที่ใส่ระบบลงไปเนี่ยยืนยันได้ชัดเจนก็คือเครื่องหมายเลขสอง ในขณะที่เครื่องของลิลิธนั้นจะไม่ได้มีการใช้งานตัวของ Stealth Code เลย แล้วในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยลิลิธได้มีการปรับแต่งตัวของเครื่องพิกซี่อีกด้วย โดยเดิมทีแล้วจะเป็นสีขาว ก็ได้มีการปรับแต่งให้เข้ากับเจ้าตัวในการต่อสู้ โดยจะมีการปรับแต่งให้กลายเป็นสีแดง ซึ่งในตอนที่ปรับแต่งเป็นสีแดงเนี่ยได้มีการปรับแต่งทำให้ตัวของเครื่องนั้นมีความถึกทนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ความเร็วของมันเนี่ยจะตกลงเล็กน้อย แต่ว่าความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดมันก็ถือว่ามีเกราะที่หนาขึ้นครับ รวมไปถึงอาวุธที่ได้มีการใช้งานเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนตัวของ Beam Dagger ออก แล้วใช้งาน Beam Spear กับ Beam Saber ไปแทน ในส่วนของตัวอาวุธปืนก็เช่นเดียวกันที่ได้มีการเพิ่มตัวของ Beam Gun เข้ามา แล้วก็ตัวของบาซูก้าครับ ในขณะที่ตัวของพิกซี่เครื่องอื่นจะไม่ได้มีการใช้อาวุธปืนหนักเลย มีเพียงแค่การใช้งานปืนกลเท่านั้น เพราะว่าต้องการความเร็วสูงครับ ถืออาวุธปืนเยอะไม่ได้ อาวุธปืนก็ต้องเบาๆไว้ก่อนเลย ก็คือพวกปืนกลนี่แหละมันเบาสุดแล้ว ถ้าเกิดถือบาซูก้ามันก็จะหนักเกินไปนั่นเองอะนะ ก็ถือว่าเป็นข้อแตกต่างของเวอร์ชันลิลิทกับเครื่องอื่นนะครับ เครื่องอื่นมี Stealth Code ของลิลิทไม่มี ลิลิทก็เลยต้องมีการโมเครื่องขึ้นมาให้ดูถึกมากยิ่งขึ้นพร้อมกับติดอาวุธที่มากขึ้นนั่นเอง โอเค ก็หมดลงแล้วนะครับผมกับตัวของ Gundam Pixy Series ก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้ก็นะประวัติคลุมเครือจริงๆแต่ขอร้องอะเอาตามที่กูว่าเหอะลิลิทเป็นหนึ่งไปเลย <laughs> จะดีมากเลยนะครับผมที่เหลือมันจะสบายมาก ไม่งั้นมันก็จะดูคลุมเครือกันต่อไปอะนะในจุดนี้อนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。